สวัสดีครับคุณผู้ชมผมอยู่ที่แยกราชประสงค์นะครับ The Standard ยังเกาะติดการเคลื่อนไหวการชุมนุมของคณะราษฎรนะครับหลังจากที่เมื่อช่วงเช้าตรู่ที่ผ่านมานะครับมีการเข้าไปสลายการชุมนุมโดยเจ้าหน้าที่นะครับแล้วก็มีการจับกุมแกนนำไปหลายคนด้วยกันนะครับที่เวลานี้อยู่ที่กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนภาคหนึ่งที่จังหวัดปทุมธานีมีพรรคการเมืองมีเจ้าหน้าที่ของ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมีเจ้าหน้าที่ของศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนที่ไปดูแลอยู่ที่ตรงนั้นนะครับตั้งแต่ทนายอานนท์รุ้งแล้วก็เพนกวินก็ถูกจับไปอยู่ที่กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนที่นั่นนะครับในขณะเดียวกันนะครับแม้ว่าจะมีการเข้าไปสลายการชุมนุมของเจ้าหน้าที่แต่ทางกลุ่มคณะราษฎรก็ยังประกาศยืนยันที่จะชุมนุมเคลื่อนไหวต่อที่นี่นะครับในเวลา สิบหกนาฬิกานะครับที่แยกราชประสงค์เป็นเสรีภาพตามระบอบประชาธิปไตยที่ทางกลุ่มคณะราษฎรมีการออกแถลงการถึงจุดยืนในการที่จะออกมาชุมนุมเรียกร้องที่แยกราชประสงค์ในวันนี้ซึ่งทนายอานนท์ได้ประกาศตั้งแต่เมื่อเวลาหนึ่งนาฬิกาของเมื่อคืนที่ผ่านมาแล้วนะครับว่าจะมีการเข้ามาสลายการชุมนุมแล้วขอให้มวลชนนั้นมาร่วมกันเพื่อที่จะชุมนุมต่อไปจะมีแกนนำรุ่นสองและจะมีการชุมนุมที่แยกราชประสงค์แห่งนี้นะครับที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ที่บริเวณด้านหลังเนี่ยนะครับ ด้านบน หรือบริเวณขวามือผมเนี่ยพื้นที่บริเวณโดยรอบจุดนี้นะครับเริ่มมีสื่อมวลชนนะครับที่เข้ามาปักหลักเพื่อที่จะ รายงานสถานการณ์นะครับ เดิมเนี่ยมีการนัดหมายกันไว้ที่เวลา สิบหกนาฬิกาแต่เข้าใจว่าก็คงจะมีมวลชนเริ่มทยอยกันมาอยู่บ้างบางคนก็มีการพูดถึงการ มาจิบกาแฟหรือมาพื้นที่ที่บริเวณเซ็นทรัลเวิลด์นะครับมีเจ้าหน้าที่นะครับที่บริเวณจุดนี้นะครับเจ้าหน้าที่ของเซ็นทรัลเวิลด์ก็นำรั้วเหล็กมากั้นบริเวณโดยรอบสวนของเซ็นทรัลเวิลด์นะครับเนื่องจากว่าบริเวณจุดนี้ก็จะมีต้นไม้มี ความเคลื่อนไหวที่ ต้องการ ปิดกั้นพื้นที่บริเวณนี้โดยรอบ แล้วก็ ที่บริเวณจุดนู้นเนี่ยนะครับเนี่ยครับเจ้าหน้าที่ก็ ของเซ็นทรัลเวิลด์นะครับก็ กำลังที่จะ เคลียร์พื้นที่นะครับแล้วก็เอา แผงเหล็กนะครับเข้ามากั้นที่บริเวณนี้นะครับตรงบริเวณจุดนี้นะครับก็จะเป็นทางเข้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์ที่อยู่ตรงด้านล่างของ อาคารรถไฟฟ้านะครับที่เป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างสถานีสยามกับสถานีชิดลมนะครับแยกราชประสงค์ก็จะมีห้างอยู่หลายๆห้างที่อยู่ใจกลางตรงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเซ็นทรัลเวิลด์เกสรแล้วก็อมรินทร์แล้วก็ในขณะเดียวกันก็มุ่งตรงไป อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นถนนราชดำรินะครับที่บริเวณแยกพระพรหมตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุดศูนย์กลางเป็นจุด center ของการนัดหมายที่นี่ในเวลา สิบหกนาฬิกานะครับแล้วก็ผมพาคุณผู้ชมขยับมาดูเพิ่มเติมนิดนึงนะครับสื่อมวลชนส่วนใหญ่ก็มาที่นี่แล้วนะครับใน ตั้งแต่ช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาก็ทยอยกันมานะครับแล้วก็จุดนี้ก็เป็นจุดที่เจ้าหน้าที่ก็กำลัง นำแผงเหล็กนะครับไปกั้นโดยรอบบริเวณนะครับแล้วก็เท่าที่เราสังเกตเห็นก็จะมีจุดที่เหมือนกับ ระมัดระวังในเรื่องของการ เข้าพื้นที่ ห้างนะครับมีการปิดกั้นพื้นที่บางส่วนนะครับในขณะที่การ เคลื่อนไหวในวันนี้นะครับที่ผม เล่าให้คุณผู้ชมฟังนั้นก็จะมี การออกมาเปิดเผยโดย พลตำรวจตรีจิรสันต์แสงแก้วเอกนะครับรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลก็ให้สัมภาษณ์ถึงสถานการณ์การชุมนุมที่จะเกิดขึ้นวันนี้หลังจากที่แกนนำคณะราษฎรนะครับยังยืนยันว่าจะจัดการชุมนุมที่แยกราชประสงค์นะครับคุณผู้ชมก็แนะนำให้ประชาชนนั้นหลีกเลี่ยงเส้นทางเพราะจะกระทบกับการจราจรบนถนนหลายเส้นทางนะครับ เป็นเป็นตั้งแต่แยกราชดำริแยกราชประสงค์ ยาวมาจนถึงประตูน้ำแยกชิดลมแยกเฉลิมเผ่านะครับซึ่งผมคิดว่าก็จะเป็นการชุมนุมที่ก็ใช้พื้นที่ถนนตลอดแนวบริเวณนะครับ เพราะว่ามีการนัดรวมตัวกันแล้วก็เริ่มมีการพูดถึงการเข้ามาในพื้นที่ที่บริเวณแยกราชประสงค์แล้วนะครับ ตั้ง ตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีก็มีการประกาศกันของกลุ่มที่ จะตั้งขบวนกันที่บริเวณถนนอังรีดูนังนะครับเพื่อที่จะเดินมาสมทบที่แยกราชประสงค์แห่งนี้นะครับ เนี่ยครับก็เป็นภาพมุมสูงนะครับคุณผู้ชมผมขึ้นมาบนสกายวอล์ก บี ที เอส นะครับวันนี้ก็ สังเกตเห็นก็มีนอกเครื่องแบบอยู่บ้างประปรายนะครับแต่ว่ายังไม่ได้มีเจ้าหน้าที่เข้ามา ในพื้นที่มากแต่อย่างใดนะครับ ในส่วนของผู้ชุมนุมนั้นก็เริ่มมีการนัดหมายกันมาทำกิจกรรมในวันนี้แล้วก็ในช่วงเวลา สิบหกนาฬิกานะครับผมคุยกับคุณสมบัติบุญงามอนงค์หรือบก.ลายจุดนะครับก็ได้รับการยืนยันว่า ในเวลา สิบหกนาฬิกาถึงสัก สิบเจ็ดนาฬิกาเนี่ยครับบก.ลายจุดก็จะมาที่แมคโดนัลล์สาขาราชประสงค์ซึ่ง ร้านแมคโดนัลล์เนี่ยเคยถูกใช้เป็นพื้นที่ในการจัดกิจกรรมหลายครั้งอยู่ด้วยกันนะครับวันนี้บก.ลายจุดก็นัดมากินแมคโดนัลล์ที่นี่นะครับแล้วบอกว่าถ้าเกิดใส่ชุดนิสิตนักศึกษาหรือใส่ชุดนักเรียนมาก็จะได้ รับประทานฟรีนะครับ บริเวณจุดนี้นะครับจุดที่เป็น ป้ายของแยกราชประสงค์เนี่ยครับคุณผู้ชม ก็ที่เห็นอยู่เป็นประจำเนี่ยบริเวณจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่ มักจะมีการมารวมตัวกันของกลุ่มกิจกรรมทางการเมืองต่างๆนะครับเนื่องจากว่าตรงบริเวณจุดนี้ก็จะเป็น ป้ายของแยกนะครับ ในอดีตที่ผ่านมาการทำกิจกรรมเคลื่อนไหวทางการเมืองที่เกิดขึ้นบริเวณแยกราชประสงค์นั้นมีอยู่หลายครั้งนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มการเมืองที่ใช้ชื่อว่ากปปสหรือกลุ่มพี่น้องเสื้อแดงนะครับที่มาจัดกิจกรรมอยู่ที่นี่นะครับ ก็เป็น ประวัติศาสตร์เป็นพื้นที่ทางการเมืองแห่งหนึ่งนะครับที่ ใช้เป็นจุดยุทธศาสตร์ในการเคลื่อนไหวทางการเมืองวันนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ทางกลุ่มของ คณะราษฎรนะครับซึ่งต้องจับตานะครับวันนี้ว่าจะสามารถเข้ามาที่พื้นที่นี้ได้จะสามารถ ช่วงชิงพื้นที่บริเวณนี้เพื่อจัดกิจกรรมได้หรือไม่นะครับเพราะต้องบอกว่าเวลานี้ทาง เจ้าหน้าที่นะครับก็มีการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับแล้วก็การประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินก็ทำให้ข้อบังคับต่างๆหรือเงื่อนไขต่างๆนั้นเกิดขึ้นอยู่มากมายในการที่จะดำเนินชีวิตตามปกตินะครับผมขออนุญาตเล่าให้คุณผู้ชมฟังว่า สิบหกนาฬิกาวันนี้คณะราษฎรประกาศชุมนุมที่แยกราชประสงค์ระบุเป็นการใช้เสรีภาพตามระบอบประชาธิปไตยนะครับเพราะว่าการชุมนุมนั้นเป็นเสรีภาพที่ติดตัวมาแต่กำเนิดนะครับคณะราษฎรยืนยันผ่านแถลงการณ์ขณะที่เงื่อนไข และ อำนาจในการ ทำงานของเจ้าหน้าที่ในการประกาศใช้สถานการณ์ฉุกเฉินนั้นจะมีตั้งแต่ห้ามชุมนุมตั้งแต่ห้าคนขึ้นไปแล้วก็กระทบต่อสื่อมวลชนเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่ามีการห้ามเสนอข่าวที่ทำให้ประชาชนเกิดความหวาดกลัวหรือทำให้เกิดความเข้าใจผิดในสถานการณ์ห้ามใช้เส้นทางหรือยานพาหนะตามที่ประกาศกำหนดห้ามเข้าไปหรืออยู่ในอาคารแล้วก็มีอำนาจในการที่จะจับกุมควบคุมตัวได้ไม่เกินเจ็ดวันออกคำสั่งเรียกบุคคลมาให้ข้อมูลยึดสินค้าอุปโภคบริโภคเคมีภัณฑ์ตรวจค้นหรือทำลายอาคารทำลายอาคารหรือสิ่งปลูกสร้างออกคำสั่งให้บุคคลกระทำการหรือไม่กระทำการใดๆแล้วก็มีการสั่งปิดการจราจรได้นะครับอันนี้ก็เป็นอำนาจตาม ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่ ระบุไว้ในตัวกฎหมายนะครับแต่ว่าทางกลุ่มคณะราษฎรก็บอกว่าเป็นเรื่องของการใช้ อำนาจที่เป็นการคุกคามประชาชนนะครับเพราะว่ายืนยันว่าเรื่องของการชุมนุมนั้นน่าจะเป็นเรื่องของเสรีภาพตามระบอบประชาธิปไตยนะครับก็คุณผู้ชมเราก็จะปักหลักรายงานให้คุณผู้ชมทราบอยู่ที่บริเวณ นี้นะครับแล้วก็ มีการให้ข้อมูลเพิ่มเติมจากรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลด้วยนะครับว่าที่บริเวณแยกราชประสงค์ขนาดเนี้ยเจ้าหน้าที่ก็ เข้ามา เริ่มต้นในการที่จะอำนวยการจราจรอยู่ในพื้นที่แล้วนะครับแต่ว่าการจะเตรียมกำลังตำรวจจราจรพื้นที่อื่นเพื่อสนับสนุนตรงจุดนี้ก็เดี๋ยวกำลังประเมินกันอยู่นะครับแต่ว่าก็บอกว่าเป็นจุดศูนย์กลางเป็น center ของย่านเศรษฐกิจนะครับก็ตรงนี้นะครับ เพราะคุณผู้ชมที่เคยมาที่อนุที่บริเวณแยกราชประสงค์ตรงนี้ก็จะเป็น center ของการ ใช้ชีวิตเรื่องของสภาพเศรษฐกิจอะไรต่างๆนะครับแต่วันนี้ก็จะเป็นอีกครั้งหนึ่งที่ แยกราชประสงค์ก็จะ ถูกใช้เป็นพื้นที่ในการเรียกร้องตามหาประชาธิปไตยแล้วก็ทุกคนนั้นก็ประกาศผ่าน โซเชียลมีเดียหลายกลุ่มเหมือนกันนะครับว่าวันนี้ให้มารวมตัวกันที่นี่ตั้งแต่กลุ่มเกียมอุดมไม่ก้มหัวให้เผด็จการที่จะไปตั้งขบวนอยู่ที่ถนนอังรีดูนังนะครับ แล้วก็กลุ่มของ คณะราษฎรที่ประกาศแล้วก็มีการประกาศย้ำในเพจมีการออกแถลงการในหลายครั้งด้วยกันนะครับว่า ต้องการให้ประชาชนมารวมตัวกันอยู่ที่นี่นะครับ ก็เดี๋ยวต้องจับตานะครับคุณผู้ชมเพราะว่าการจับกุม แกนนำหรือการจับกุม นิสิตนักศึกษาไปที่ตชดนั้นก็มีรายงานว่าจะมีการ ทนายอานนท์นะครับไปที่จังหวัดเชียงใหม่เนื่องจากว่ามีหมายจับในคดีที่ศาลจังหวัดเชียงใหม่นะครับขณะเดียวกันก็ การควบคุมตัวก็จะพาไปที่ จังหวัดเชียงใหม่ โดยเฮลิคอปเตอร์นะครับทนายอานนท์โพสต์ Facebook ว่าจะมีการนำ ตัวไปโดยเฮลิคอปเตอร์ก็ ยังต้องดูว่าจะเป็นอย่างไรนะครับแต่ทนายอานนท์นั้นก็บอกว่าเป็น สิทธิ์ ที่เขาถูกละเมิดนะครับเนื่องจากว่าไม่ยอมให้มีทนายความติดตามไปด้วยนะครับคุณผู้ชมอันนี้ก็เป็นสถานการณ์โดยรอบห้างเซ็นทรัลเวิลด์ใกล้ๆกับแยกราชประสงค์ซึ่งจะมีการนัดหมายกันที่บริเวณจุดนี้สื่อมวลชนมาปักหลักรออยู่แล้วนะครับ เรียกว่ามากันตั้งแต่ก่อนเวลานัดหมายนะครับเพราะว่า เกรงหรือกังวลว่าอาจจะเข้าพื้นที่ได้หรือไม่ได้ ที่นี้ น่าจะอยู่ใน ความรับผิดชอบของ ตำรวจนครบาลซึ่งตำรวจนครบาลนั้นก่อนหน้านี้มีการแถลงว่าคนที่จะเข้ามาที่บริเวณ จุดนี้ที่เป็นผู้ควบคุมดูแลนั้นจะเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลหกนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ก็จุดนี้นะครับ สื่อมวลชนก็ปักหลักอยู่ที่บริเวณจุดนี้นะครับแล้วก็ ในเวลาประมาณสัก สิบสองนาฬิกานะครับหรือว่าประมาณก่อนที่จะมีการ เคลื่อนไหวการชุมนุมในเวลา สิบหกนาฬิกาผมจะกลับมาพบกับคุณผู้ชมนะครับจริงผมมีนัดหมายไว้กับทางบก.รายจุดคุณสมบัติบุญงามอนงค์นะครับอาจจะได้พูดคุยกันแล้วก็ทางทีม The Standard อีกทีมหนึ่งก็พยายามที่จะพูดคุยกับ ตัวแทนแกนนำนิสิตนักศึกษานะครับเดี๋ยววันนี้อาจจะได้เห็น movement เพิ่มเติมว่าจะเคลื่อนไหวต่อกันอย่างไรประเด็นวันนี้จะเป็นแบบไหนนะครับคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจในฐานะประธานคณะก้าวหน้าก็มีการออกมาแถลงจุดยืนขอให้ปล่อยตัวประชาชนนะครับพรรคก้าวไกลก็มีจุดยืนออกมาในขณะที่พรรคเพื่อไทยเองนำโดย แกนนำฝ่ายค้านนั้นก็ไปที่ตชดนะครับเดี๋ยวต้องดูว่าความเคลื่อนไหวทั้งหมด สถานการณ์ทั้งหมดจนถึงเวลา สิบหกนาฬิกานั้นจะเป็นอย่างไรนะครับ จุดที่แหลมคมที่สุดในประวัติศาสตร์การเมืองไทยก็คือเมื่อวันที่ สิบสี่ ตุลาคมที่ผ่านมา ต่อเนื่องมาถึงวันนี้คือ สิบห้า ตุลาคม ผมคิดว่าเป็นสถานการณ์ทางการเมืองที่น่าจับตานะครับคุณผู้ชมแล้วเราจะรายงานให้คุณผู้ชมทราบทันทีที่มีสถานการณ์ ที่น่าสนใจแล้วเป็นสถานการณ์ที่ต้องตัดเข้าไปที่การรายงานครับ ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามครับ สวัสดีครับ